สัพพทาธิชาดก ความโลภทำให้เสื่อมลาภ ในสมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติ ณ กรุงพาราณสี ปุโรหิตของพระองค์เป็นผู้ชำนาญมนต์วิเศษกลับใจให้หลง จะเป่าคาถามหารวย วันหนึ่ง ปุโรหิตได้ไปนั่งท่องมนต์บนเนินสูงแห่งหนึ่ง ขณะนั้นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งนอนอยู่ มันได้ยินมนต์บทนั้นและท่องจำได้คล่อง
ข้าจะท่องจำมนต์บทนี้ให้ขึ้นใจ
ต่อมาสุนัขจิ้งจอกร่ายมนต์บังคับสัตว์ทั้งหลายให้อยู่ในอำนาจ แล้วตั้งตนเป็นใหญ่ นามว่าสัพพทาธิ
ท่านสัพพทาธิจงเจริญ
แล้วให้ราชสีห์ขึ้นไปเหยียบบนหลังช้างสองตัว โดยที่สัพพทาธิและมเหสีขึ้นไปนั่งบนหลังราชสีห์ ซึ่งนับเป็นอิสริยยศอันยิ่งใหญ่
ท่านสัพพทาธิจงเจริญ
ด้วยความที่หลงในอำนาจ สัพพทาธิจึงคิดจะชิงราชสมบัติของพระเจ้าพรหมทัต
ไหนๆก็ไหนๆละ ข้าจะชิงบัลลังก์ของพระเจ้าพรหมทัตมาให้ได้
โดยจะให้ราชสีห์เปล่งเสียงคำรามเพื่อทำให้ชาวเมืองแก้วหูแตกจนสิ้นชีวิต
ท่านราชสีห์ เจ้าคำรามให้ดังๆเลยนะ เอาให้ชาวเมืองหูแตกไปเลย
แต่ปุโรหิตออกอุบายให้ชาวเมืองเอาแป้งมาอุดหูไว้ เมื่อราชสีห์เปล่งเสียงคำราม ชาวเมืองก็ไม่ได้ยิน
ประกาศ ขอให้ชาวเมืองทุกท่านเอาแป้งมาอุดหูไว้นะ
แต่บริวารของสัพพทาธิต่างตกใจกลัวและแตกตื่นวิ่งหนี รวมถึงช้างสองตัว ก็ได้สลัดสัพพทาธิและมเหสีตกลงมา และเหยียบจนแหลกถึงแก่ชีวิตในที่นั้น ข้อคิดที่ได้จากเรื่องสัพพทาธิชาดก ผู้ที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจ ถ้าหลงใหลในอำนาจจะทำให้พบกับความพินาศในที่สุด สนุกไหมเอ่ยเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ